ดีผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อมึงเหรอ
สวัสดีครับกับผมเปาซีเวอร์นาโนคลิปนี้ก็เป็นคลิป จากดองปีที่แล้ว ผมก็ได้ทำการเอามาลง rerun อีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้ก็เอามาจากอ่าไลฟ์สดของผมเองนะครับ ก็คลิปมันจะเป็นยังไงเนี่ย ก็ไปเชิญชมกันได้เลยนะครับ ก็คลิปเนี้ยมันจะเป็นเกมในการ cast เกม ARAYA นะครับ ซึ่งผม cast เกมไม่จบด้วย ซึ่งถ้าสถานการณ์โควิดหายเมื่อไหร่เนี่ย ผมก็จะกลับมา cast เกมนี้ให้ได้ให้จงได้อย่างแน่นอน ฝากติดตามด้วยนะครับ ครับผมไปเชิญชมกันได้เลย ไอ้พวกเวร
ว้าว เออ มันมีอะไรมั้งเนี่ย โอ้ย เฮียใครยืนข้างหน้า หน้าประตู เฮ้ย เย็ดมีคนเชื้อเชิญเกมนี้มีคนเชื้อเชิญ เชื้อเชิญมีเชื้อเชิญ ไม่แล้ว โอ้ย ปิดได้ไหม ไอ้ เปิดดิเปิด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  เยอะเข้าไป โอ้โห หนุ่มก่อโศกโศกนาฏกรรม ฆ่าโหดห้าศพ เจ็ดเค ฮ่า อ่าเฮ้ย อะไรวะ เชื่ออะไรเฮ้ยเฮ้ยเสียงเหมือนมีคนกำลังคุยกัน เชียแล้วเชียแล้วบิวแล้วครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ใคร ใคร เอาวาร์ปด้วยวาร์ปหาย ไอ้เหี้ยมึงเคาะประตูขนาดนี้ใครจะเปิดวะไอ้สัส ใส่เดี่ยวกูไหมไอ้เหี้ย นั่นแน่ เฮ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยไอ้สัส เหี้ยยัดแม่ไม่อยู่แล้วเฮ้ย หูยฟ้าผ่า ฮีฮี ฮี มึงอย่ามาฮีข้างหูกู อย่ามาฮีข้างหูกู ไอ้ผีเวร อะไรนะตามหาที่มาของเสียงไอ้หน้าหีใครจะไปตามไอ้เหี้ยชีวิตจริงเนี่ยอะ เฮ้ย มึงจะฟ้าผ่าตลอดทั้งเกมอีกไม่ได้ เหี้ย ก็ค่อยเดินแล้วกูอะตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว โอ้โห ใครมาฮิฮิฮิใครมาข้ามเนี่ย ไอ้หน้าฮิไอ้เหี้ยมึงอย่าเล่นอย่างนี้มึงอย่าเล่น เฮ้ยอ๋อ ได้ยินเสียงแปลกๆหลาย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 ช็อตแล้วเนี่ยเมื่อกี้เนี่ย เชี่ย ไม่มีอะไรใช่ไหมเนี่ยโอ้โหโล่งอย่างงี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีอะไรให้อ่านวะ อะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ย ซองจดหมายว่างเปล่า สัตว์ แล้วให้กูเดินมาทำไมเฮ้ยโอ้โห มาไงครับเนี่ยฮะใครเข็นมาเนี่ย ฮะใครเข็นมึงมาครับ เฮ้ยพยาบาลแอบแอบแอบแกล้งกูปะเนี่ยฮะฮะ จะว่าไปก็ไม่ใช่นะเนี่ย เฮียอะไรนะฮะฮะฮะมึงเป็นอะไรฮะ มึงมึงมีมึงมีชีวิตปะเนี่ย ไอเวน เฮียไม่มีใช่ไหมไอ้ตุ๊ดไม่มี มึงอย่ามานะมึงอย่านะมึงอย่านะอย่านะไอสัตว์อย่านะมึงอยู่ตรงนั้นนะ ไปแล้วนะกูลงแล้วนะ มึงไม่เลื่อนนะไม่เอานะมึงไม่เอานะกูไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วเฮ้ยมืดจัดอะรีบออก หือ มีทางหัว เชียร์มืดอะกูกูขอไม่หันแล้วกันนะ กดเหรอกด E เฮ้ยไอ้เหี้ยมันไอ้รถเกตเหี้ยนั่นแน่เลย วีแชร์ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มึงอย่าอย่า เฮ้ย มึงลงมาแล้วใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมืดก็มืดด้วย ใครกระซิบอย่ากระซิบอ้า กูลุกกูมาแล้วกูมาแล้ว โอ้ขึ้นลิฟต์แล้วขึ้นลิฟต์แล้วจังหวะนี้ เฮ้ย ไฟดับเหรอ ไฟดับ เฮ้ยมึงอย่ามาดับตรงนี้เฮ้ยมึงอย่ามาดับตอนนี้ดิ โอ้โหลงลิฟต์แล้ว อืม เฮ้ยทำไมมันมืดจังอะโอ้ตรงนี้มีไฟ ใครเลื่อนเก้าอี้เนี่ย เฮ้ย ไอ้บ้า เออ เออเนาะเนาะเนาะ เออ เออกดเพื่อคลานนะครับท่านผู้ชมครับ มันจะมีใครมาห้อยหัวไหมฮะอ่าดูว่า เฮ้ยไอ้ บอล ใครเล่นบอลกับเราวะ เชี่ย เฮ้ย โหใครเล่นบอลกับเราวะ เปิดไปได้อีก เชี่ยบอลอยู่อย่างเงี้ยด้วยบอลใครวะ เย็ดเค นี่มันเป็นครั้งแรกกูใช่ไหมเนี่ยที่กูเห็นตัวเองในในเกมเนี่ยโอ้ตายแล้วเกมนี้แม่งละเอียดจ้ะ บอกเลย เปิดได้ใช่ไหม <gasps> เปิดไปเปิดไปเลยเปิดไปเลยครับ เปิดไปเลยครับ อ้าวเกม save ครับเรียบร้อย อะไรวะเนี่ย อืม ไปทางขวาตึกผู้ป่วยนอก ห้องคลอดห้องผ่าตัด ด้านซ้ายเป็นโรงอาหารบ้านพักเจ้าหน้าที่ กูอยากถามหน่อยว่า กูอยากถามว่าอ่าเจ้าหน้าที่อยู่ไหมแค่นั้นเอง <laughs> กูอยากหาเจ้าหน้าที่ เออลงมาซื้อน้ำ มานานแล้วเนี่ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆวีแชร์ก็โผล่มาอยู่อย่างเงี้ยนะ คุยเหอะ เจ็ดเค ป้ายวีแชร์เหี้ย มึงนะมึงนะมึง มึงเล่นจิตวิทยากับกูแล้วเนี่ยไอเกมไอพวกนี้ อืมก็ค่อยเดินฮะ โอ้โหบิว บิว เสียงเป็ดปะเนี่ย เฮ้ย ใครเปิดประตู มึงเหรอ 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 กูไม่ได้เปิดนะเมื่อกี้เนี้ยใครเปิดวะ ไอ้นี่ เฮ้ย เชี่ยไม่ให้กูออกด้วยเย็ดเคเอาแล้ว เอาแล้ว เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เฮ้ย โอ้โห เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
แก พวกแก
เอ้ย อะไร อะไร มึงมาทำอะไร วิ่ง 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 มันมาแล้ว มันมาแล้วอ้า มันมาแล้ว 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 มันตามเลยเชี่ย ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆก็โผล่ตรงหน้ากูเลยเมื่อกี้แหม โอ้โห
อยู่ดีๆก็
อื้อหือ วินี้เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้เชี่ยเขากดดัน กดดันจริงกดดันจริง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ คิดทองให้ได้ทอง คิดเงินให้ได้เงิน ขอให้เจ้าภาพจงเจริญ